วันนี้เราจะมาทำคอหมูน้ำตกกันนะคะ นี่น้ำซุปที่เราต้มมาแล้วร้อนๆเลย ก็ใส่หมูลงไป น้อยไปไหมเนี่ยข้าวคั่ว ค่ะ น้ำหอม ชี ก็มะนาว ใส่ไปสักสองชิ้น ใครไม่ชอบเปรี้ยวก็ชิ้นเดียวก็ได้นะคะ อ๋อชูรส ลืมไม่ได้เลยคือชูรส ให้เข้ากันหอมมาก มาก็พริกป่น เรียบร้อย ชิมนะคะ ใส่น้ำปลานิดนึง เปรี้ยวได้แล้ว ใส่จาน เสร็จแล้วนะคะ นี่คือหมูน้ำตกของเรา อร่อยมากนะคะ